ขนาดไม่ค่อยจะมีสตังค์นะคะ
ใครเขามายืมยังไงเขามายืมยังไง
เขาก็ยืมแม่หาหมอพ่อหาหมออะไรบ้างเมื่อก่อนเขาก็ดีเนาะพี่ก็
อ่า
ขโมยตังค่าปุ๋ยจะต้องจ่ายค่าปุ๋ยอ่ะ เอาไปก็ยืมก่อน
เป็นคนในวงการหรือเป็นคนนอกวงการครับผม
เป็นคนในวงการห่างๆพี่ไปการันตีให้รุ่นน้องพี่เขายืมด้วยพี่ก็บอกมันไม่จ่ายเงี้ยแจ้งความจับมันเลยบอกไม่ได้มันมีชื่อคุณแม่อยู่เอาละ
อ้าว เหรอ
เขาคงลำบากแหละ ใช่ไหมเขาคงลำบากแหละถ้าคงมีเขาคงให้ พี่แชมเปญเนี่ยตื้นตันใจมากเลยนะคะแล้วก็ห่างหายไปจาก แบบ atmosphere แบบนี้นานมากเลยนะคะแล้วก็วันนี้ต้องขอบพระคุณพี่บอยขอบพระคุณ Exact ที่ได้เชิญแชมเปญมาในงานนี้นะคะแล้ว ก็ดีใจที่ว่าจะได้มาดูละครเวทีซึ่งเกิดมาไม่เคยได้ดูเลยค่ะก็และอย่างเป็นละครที่ นำเอาภาพยนตร์ที่เราเล่นเป็นเรื่องแรกที่เป็นตำนานและได้เป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกที่ทำรายได้ให้กับภาพยนตร์ไทย มานานนะคะที่ทำ รายได้ให้เยอะแยะ ให้มากกับภาพยนตร์ไทยเป็นตำนานนะคะก็ดีใจที่พี่บอยได้เอามาสร้างอีกแล้วก็น้องๆรุ่นใหม่หน้าตาสวยหล่อแล้วก็มีมากด้วยฝีมือซึ่งพี่แชมเปญก็ยังไม่เคยดูเลยแต่รู้ว่าน้องๆเก่งอยู่แล้วเพราะร้องเพลงได้ด้วยเพราะตอนพี่แชมเปญเล่น ก็ร้องเพลงก็ไม่เก่ง เต้นรำก็เหยียบขากันไปเหยียบขากันมาจนเล็บขบเลยค่ะ
อ่า
กี่ปีแล้วนะครับพี่
โห26 ปีแล้วมั้งคะ ตอนนั้น
ในตอนนั้นย้อนไปวรภาความทรงจำของเราคืออะไรครับผมถ้าพูดถึงวรภา
พูดถึงวรภาก็ แดงพาอยากไปบางปู และแดงก็บอก พา
เป็นเมียเรา
เป็นเมียเราต้องอดทน
ต้องอดทน
แต่ว่าตอนนั้นน่ะนะคะจะ เป็นไวรัลเนี่ยก็คือ
เป็นเมียเรา
คำพูดของพี่แดงเนาะเป็นเมียเราต้องอดทนแต่ตอนนี้มีคนมาถามพี่แชมเปญบอกว่าเนี่ยพาแดงพาอยากไปบางปูตอนนี้เป็นไวรัลเป็นวรภาไวรัลนะคะ
ใช่ อ่า
ดีใจค่ะดีใจค่ะ มีหลายๆท่านถามพี่แชมเปญว่าจะมาดูเนี่ยซื้อตั๋วที่ไหน ต้องแจ้งเขาหน่อยค่ะซื้อที่ไหนได้ค่ะ
ไทยทิเก็ตค่ะ
อ๋อสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากสนใจจะมาชมที่ถามแชมเปญไว้หลายๆท่านแล้วนะคะให้ซื้อตั๋วซื้อบัตรที่ไทยทิคเก็ตนะคะเชิญได้เลยค่ะ
เราย้อนกลับไปตรงคำว่ามีมว่าเป็นเมียเราต้องอดทนเรารู้สึกยังไงคำนี้เพราะว่าทุกวันนี้คนก็ยังใช้อยู่
เป็นเมียแดงต้องอดทน
เป็นเมียแดงต้องอดทนเพราะว่าเวลาก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันซึ่งมันลำบากมัน suffer การที่จะมีความสุขอยู่กับคนที่เรารักเนี่ยมันไม่มีเวลาเลยเขาก็จะไป ตีรันฟันแทงนู่นนี่นั่น วัลภาก็ต้องไปร้องเพลงแล้วคอยรอที่จะเจอกันว่าเมื่อไหร่จะได้มาเจอใช่ไหมแต่ตอนนี้ถ้าเป็นภรรยากัปตันก็อดทนยิ่งกว่านะคะตอนนี้
ทำไมยิ่งกว่าอดทนอีกเหรอ
ต้องอดทนกว่า
ก็ทำไร่ทำนาค่ะ
อ้าวทำไมอ๋อมันมากกว่าเป็นเมียของพี่แดงอีก
อ๋อ
มาอันนี้คือเวลาอยู่ด้วยกันเยอะขึ้นแต่ว่าทำงานอ่ะมันไม่เหมือนกันอันนั้นเป็นนักร้องใช่ไหมคะไม่ต้องแบกหามอันนี้ต้องดำนาขุดดิน
อ่า อ่า
ทุกวันนี้ใช่ไหมคะ
ตัดหญ้าใช่ค่ะ
ทุกวันนี้ มันเป็นไงชีวิตมันดูเปลี่ยนไปเยอะไหม
ก็เปลี่ยนไปเยอะแต่พี่ชมัยก็มีความสุขนะคะก็กลับไปอยู่สามัญนะคะ
เออ
ก็เนี่ยมาเอสพนาดเนี่ยยังมาไม่เป็นเลยค่ะ
อ่า
เหมือนบ้านนอกเขาคงต้องให้น้องมารับเนี่ย
<laughs> อย่างหลายคนบอกขนาดดำนายังสวยขนาดนี้ผิวยังฉ่ำขนาดนี้
ไม่ได้ค่ะเป็นผู้หญิงหยุดสวยไม่ได้
เออ
บางทีพี่จำเป็นว่าเป็นคนง่ายๆนะคะแต่ก็ต้องสวยนิดนึงอาจจะแต่งตัวง่ายแบบว่าบางทีหน้าก็ต้องสวยนิดนึงเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายคนเราเนี่ย
อ่า อ่า
ต้องอย่าหยุดสวยนะคะแต่ว่าไม่ใช่ต้องไม่มีตังก็ไปติดหนี้ยืมสินมาสวยไม่ใช่อย่างนี้นะคะต้องพอดีพอเพียงค่ะ
อ่า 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 กิจวัตรประจำวันเราทำอะไรบ้างครับตื่นมา
ตื่นมาพี่แชมเปญก็เช็ดกระไดชัยรูอยู่บ้าน คือทำงานบ้านเองไม่มีแม่บ้านใช่ไหมคะแล้วก็ทำน้ำพริกขาย
อ่า
ทำน้ำพริกขายทำอาหารขายออนไลน์บ้างแต่ว่าออนไลน์ก็ไม่ค่อยเก่งเพราะว่า
อ่า
low tech อายุเยอะแล้วก็ low tech
อ่าจริงๆพอหลายคนฟังชีวิตหลายคนบอกว่าพอกินพอใช้หรือว่ายังไงบ้างครับผม
ก็พอกินพอใช้คือ เราไม่มีหนี้เนาะแต่ว่าเรามีภาระที่จะต้องดูแลเรื่องไร่สวนแล้วก็พี่จำเป็นเนี่ย
อ่า
กับพี่แวนกับกัปตันเนี่ยไม่ได้เป็นชาวสวนอาชีพเนาะแล้วก็
ไม่ได้โดยกำเนิด
ใช่ฉะนั้นเนี่ยเรารายได้เราไม่มีแล้วคนงานก็ไม่มีเราต้องทำเองเราก็ต้องทำใจก็คือว่าทำได้แค่ไหนเท่านั้น
อ่า
ชีวิตพี่แชมเปญอยู่กับไร่สวนมากี่ปีแล้วนะครับ
อ่า
15 ปีแล้วค่ะ 15
15 ปี
จริงๆเราคิดไหมอยากจะกลับมาทำงานในวงการบันเทิงหรืออยากทำอะไรที่มันได้เงินเยอะกว่านี้ไหมครับ
ปี พี่ก็อยากนะคะแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนว่าพี่ไม่ค่อยได้ พอกลับเข้ากรุงเทพอะพี่ก็ไม่ได้ออกไปไหนแล้วก็อีกอย่าง ก็รออยู่ว่าโอกาสเราจะมีมาเมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะและอย่างตอนนี้มันเป็นเกาหลีสไตล์เกาหลีแล้วหน้าพี่แชมเปญก็ไม่เกาหลีแล้วไงเกาหลีมีแต่เกาหลังอยู่
อ่า อ่าแต่พออย่างหลายคนชมว่าหน้าเราไม่เปลี่ยนไปเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อ ดีใจค่ะเพราะว่าพี่แชมเปญอ่ะ ไม่ได้ทำอะไรเยอะ
ไม่ได้ศัลยกรรม
ใช่ค่ะแต่ก็มีบ้างนิดหน่อยก็ตอนนี้ก็ทำงานให้กับธีรพรคลินิกอยู่ค่ะ
อย่างแต่งสวยวันนี้ออกมาคุณสามีชมว่าอะไรบ้างไหมคะ
สามีก็งงค่ะตื่นเต้นแล้วปกติเห็นแต่หัวจุก
เออ
ใส่ธรรมดางุ่นง่านอย่างในบ้านใช่ไหมแกก็แกเมื่อกี้แกมาส่งแกก็บอกหนูระวังนะคะระวัง
ก็คือยังหวานอยู่เหมือนเดิม
อย่างวันนี้
ยังหวานอยู่
ชมไหมคะว่าเราสวย
เขาว่าสวยดีแปลกดีแกไม่เคยเห็นแบบนี้นานแล้วไงคะ
อย่างวันนี้อย่างเวลาไปไหนมาไหนมีคนจำเราได้ไหมครับผม
จำได้ค่ะคนจำพี่ได้เยอะ
เขาทักเราว่ายังไงบ้าง
เพราะว่าอุ้ยฉันเป็นเมื่อวานพี่ไปทานข้าวอ่ะข้างนอก ก็บอกมีคนจำพี่ได้บอกอุ้ยแชมเปญเอ็กซ์นี่ยังสวยอยู่เลยป้าติดตามอยู่นะหนูไปทำไร่ยังทำสวนไม่ใช่เหรอทำไมยังสวยอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
พอเราแต่งตัวแบบนี้คือแฟนมีห่วงไหมคะ ไม่อยากให้แต่งตัวแบบว่าสวยๆ เดี๋ยวบอกว่ามีหนุ่มมาจีบอย่างเงี้ย
เออ
ไม่มีค่ะเพราะเขารู้นิสัยหนูพี่ไม่เจอพี่นานมาก
โอ้โห
แกทันด้วย
ไม่เจอพี่นานมากเลยพี่สบายดีนะคะ
อ่ะแล้วอย่างลูก
มันมีเคล็ดลับยังไง15 ปีถึงว่าความรักเราเคล็ดลับเรา
แต่งงานกันมา25แล้ว
25 ปีมันมีเคล็ดลับยังไงบ้าง
ก็เถียงกันบ้างอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยพอพี่ก็จะบ่นมั่งว่าแกบ้างอะไรเงี้ยแต่พอพี่ไม่ว่าแกก็จะบอกว่าหนูทำไมวันนี้หนูไม่เห็นด่าพี่เลย
ๆรอ
แกก็เขาเป็นสามีโรคจิตสามีภรรยาโรคจิตกันแล้วก็มีด่ากันบ้างทะเลาะกันบ้าง
ลิ้นกับฟัน
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วลูกๆเราล่ะพี่
ส่วนใหญ่จะไปบ่นเรื่องอะไร
ฮะ
บ่นสามีเรื่องอะไรคะ
บ่นสามีจริงๆสามีแทบไม่บ่นแต่ว่า ไม่อยากให้ดื่มเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พากันดื่มดีๆแหละค่ะมันหยุดไม่ได้อะ
เอออย่างเมื่อกี้พี่เชเวฟบอกว่าการไม่มีหนี้เป็นลาภประเสริฐแล้วมีคนมายืมเงินบ้างไหมครับผม
มีค่ะ
โอ้
อ่ะยังไงบ้าง
ขนาดไม่ค่อยจะมีสตังค์นะคะ
ใครเขามายืมยังไงเขามายืมยังไง
เขาก็ยืมแม่หาหมอพ่อหาหมออะไรบ้าง
อ่า อ่า
พี่ก็ เมื่อก่อนเขาก็ดีเนาะพี่ก็ขโมยตังค่าปุ๋ยจะต้องจ่ายค่าปุ๋ยอ่ะ
อ๋อ
เอาไปให้เขายืมก่อน
มีคนในวงการบ้างไหมคะ
ได้คืนไหม
เป็นคนในวงการหรือเป็นคนนอกวงการครับผม
เป็นคนในวงการห่างๆค่ะ
เอาเหรอ อ่ะเขาติดต่อเรามานานหมายถึงว่า
เมื่อก่อนเราก็ไปมาหาสู่กัน เกื้อกูลกันมาแต่ว่าหลังๆเนี่ยเขาก็มีปัญหาเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วพอเขามายืมเราปฏิเสธเขาไปยังไงครับผม
ไม่พี่ไปการันตีให้รุ่นน้องให้เขายืมด้วย
อ้าวพี่ไปเซ็นค้ำประกันด้วย
ไปค้ำด้วย
ใช่
อ้าว
แล้วเขาบอกว่าพี่ก็บอกมันไม่จ่ายเงี้ยแจ้งความจับมันเลยบอกไม่ได้มันมีชื่อคุณแม่อยู่เอาเหรอ
อ้าว เหรอเออ ไม่กลัว
ก็ยังไงอ่ะก็บอกเขาคงลำบากแหละ ใช่ไหมเขาคงลำบากแหละถ้าคงมีเขาคงให้ แต่ว่าพี่ก็ขอโทษรุ่นน้องไปก็เป็นลูกสาวแหละแล้วก็นั่นแหละ ก็บอกมันคงเป็นคนไม่บากกันชาติก่อนเธอเอาของเขามามั่ง
อ๋อ
อ่าแล้วเขา
ป งไปเลยอย่างนี้เหรอ
มาใช้คืนยังครับผม
ยังเลยค่ะแต่เพียงแต่ว่าพี่ก็บอกเพื่อนๆฝากต่อไปว่าถ้าเกิดน้องเขาโทรไปหาเนี่ยมีไม่มีก็รับโทรศัพท์หน่อยเพราะเรา
อ้าว อ่า
นี่ก้อนใหญ่ไหมอะคะที่เขายืม
ก็เข้าใจ ฮะ ไม่ใหญ่ค่ะประมาณ 3-4 หมื่น
จริงๆเราระแวงไหมครับที่เราเป็นคนกลางเราเป็นคนค้ำประกันด้วยถ้าเขา ไม่ใช้
ก็รู้สึกไม่ดีแต่ว่า น้องสาวน้องเราก็เข้าใจเขาก็เข้าใจแต่ว่าเขาก็เสียใจว่าถ้าไม่ใช่คุณแม่นะหนูไม่ให้นะ
อ่า อ่าพี่จะเป็นรู้สึกไงไม่มีไม่หนีไม่จ่ายเรารู้สึกไงคำนี้ครับ
รู้สึกว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่าย ก็ไม่ดีเนาะ
<laughs>
ก็ไม่ดีอ่ะก็ไม่อยากจะพูดยังไม่ก็ไม่อยากจะพูดคำแรงแต่ว่ามันก็ไม่ดีแต่ทีนี้เนี่ยเวลาเราต้องนึกถึงว่าเวลาเราลำบากอ่ะเราไปขอความช่วยเหลือเขาแล้วไม่มีเราก็บอกเขาหน่อยไปมาหาสู่กันไม่ใช่หายไปเลย
อ่า อ่ามีคนเข้ามาช่วย อ่า หลังจากนี้ จะเป็นค้ำประกันอีกไหมครับผม
ก็ไม่ค้ำแล้วตอนนี้พี่บอกว่าจะไปค้ำใครล่ะตัวเองก็ยังไม่มีเลย
<laughs>
ทำงานสิใช่ไหมพี่กับพี่ก็บอกทุกคนว่าคนไม่มีอ่ะพี่ช่วยเหลือได้พี่ให้กินให้ใช้ได้พี่จะไม่มีตังค์นะแต่ว่าให้กินให้ใช้เต็มที่มีกินข้าวกินอะไรอะไรเงี้ยเต็มที่แต่ว่าก็ต้องทำงานไหมล่ะพี่จำเป็นก็ยังทำงานทุกวันนี้ยังทำงานเลยใช่ไหม
อ่า เออ อ่า มาปลูกข้าวกับเรา
ใช่มาทำเหอะถ้าคนขี้เกียจอะไม่อดถ้าไม่ขี้เกียจไม่อดตายแต่ขี้เกียจพี่ไม่เลี้ยงไม่เอา
อ่าโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณว่างๆแวะไปหานะที่ไร่คิดถึงค่ะ
อินเสิร์ตการต้องการอินเสิร์ต
คิดถึงทุกคนค่ะ